อิหยังเกาะ ว่าหยังเกาะ
คึดฮอดหลายจั่งมายาม
คือมาบ่อยแท้ช่วงนี้
มาบ่อยแล้วคึดฮอดว่าซั่น คึดฮอดหลาย ได้ยินว่าสิไปเมืองนอก คึดฮอด ย้านบัดหามื้อหนึ่งบ่ได้มานะ ย้านว่าเป็นหยังเณรเดี่ยวคือบ่มาน้อ สิไปแล้ว ย้านคึดเกิดคึดขึ้นจั่งซี้นะ
โอ้ คึดได้แล้วเนาะ
ก็เลยมาเล่นนำซุมื้อนะ
มาเล่นนำคู่มื้อ
บัดหามื้ออื่นมื้อฮื้ออาจสิบ่ได้มาก็ได้เด้อ
เอ้า มื้ออื่น เอา อาจารย์ไปวันจันทร์ มื้อนี้วันหยัง วันศุกร์กันบ่ ก็ยังวันเสาร์วันอาทิตย์อยู่นั่นเด้ อ๋อ อันนี้เลิกเรียนแล้วแม่นบ่นี่
เลิกแล้วล่ะน้อย
เลิกแล้ว ไปท่องสูตรแล้วแม่นบ่
เลิกแล้วก็แวะมาเลย เลิกแล้วก็แวะมา พาเพิ่น พาเณรเพิ่นมานำ เลิกแล้วก็แวะมาเลย จั่งสิลงเมือกุดว่าซั่น ไปแวะเบิ่งก่อนนะว่าซั่น
ไปเบิ่งก่อน ถ้าเกิดบ่มาเลยเฮ็ดจั่งใด มัน สมมุติว่าย้านอาจารย์วุฒิไกรคิดฮอดว่าติ
ย้านอาจารย์วุฒิไกรคิดฮอด
โอ้ ก็คิดฮอดแล้วเนาะ มันเคยมาเล่นนำ ย่างมาได้ยินเสียงท่องหนังสืออยู่ก็เงียบหายไปจั่งซี้แหม เบิ่งนี่เตรียมการแล้วเห็นบ่กระเป๋า
เตรียมการไว้เบิดแล้วเนาะ
นะ รองเท้า
จังว่า ให้ได้สมความมุ่งมาดเด้อ ตั้งไว้ก็ให้ได้สมความ เอื้อมฮอดให้ถึง เฮ็ดให้ฮอด
โอเค